สวัสดีจ้า วันนี้มีแนวทางฮานอยพิเศษปกติมาฝากนะจ๊ะ ก่อนอื่นเราไปดูของวันที่ ยี่สิบสอง ก่อนเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ วันที่ เอ่อ ยี่สิบสอง นะจ๊ะ ให้รูดที่ หนึ่ง กับ แปด นะจ๊ะ หนึ่ง กับ แปด ของเรามาไหมนะคะ มาบนล่างเลยนะจ๊ะ มาที่หน่วยปกติเนาะ ตัวรูดของเรานะจ๊ะ อ่า ส่วนตัว เจาะของเรานะคะ ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง แปดหนึ่ง แปดหก แปดห้า ศูนย์ห้า ไม่มานะจ๊ะ ส่วนตัวกันของเรามาที่ ศูนย์หนึ่ง มาที่ ศูนย์หนึ่ง ปกตินะจ๊ะ ปกตินะ บอกแล้วว่า ให้ตัดเล่นนะจ๊ะ เราให้ที่ สามศูนย์หนึ่ง ออก เอ่อ ให้ที่ แปดศูนย์หนึ่ง ออก สามศูนย์หนึ่ง นะทุกคน นี่นะจ๊ะ เข้าที่หน่วยปกติบนนะจ๊ะ อ่า ส่วนตัวกันของเราอีกคู่หนึ่งนะคะ ห้าเจ็ดสี่ นะจ๊ะ ห้าเจ็ดสี่ ออกที่ เจ็ดห้า นะจ๊ะ นี่ มาเข้าตัว อ่า สามตัวตัดนะจ๊ะ อ่า ถ้าใครตัดก็จะได้นะจ๊ะ เข้าที่พิเศษล่าง ตัวเจาะเราไม่เข้านะคะ เข้าที่ตัวกันนะเมื่อวานนี้นะจ๊ะ ก็ ก็บอกแอดบอกแล้วนะจ๊ะว่าตัวสาม สามตัวให้ตัดเล่นนะคะ ใครชอบนะคะ อ่า ให้ตัดเล่นนะจ๊ะ อ่า ก็จะได้ อ่า อ่า ลดความเสี่ยงลงนะจ๊ะ ก็เมื่อวานนี้ตัวตัวเจาะของเราตัว ตัวเจาะของเราไม่เข้าอีกแล้วนะจ๊ะ อ่า เข้าตัวกันเนาะ อ่า แล้วก็มาเข้าที่รูดนะ รูดเดินดีนะทุกคนนะ รูดของเราเดินดีแม้ แม้จะเป็นนอยอื่นก็เดินดีนะจ๊ะ หนึ่งกับแปดนะจ๊ะ ก็ หนึ่งของเราก็ไปเข้าเฉพาะกิจ แล้วก็มาเข้ากาชาด แล้วก็ มาเข้าที่ ปกติบนล่างนะคะทุกคน อ่า ถ้าใครไม่ชอบตัวเจาะกลัว ก็คือเราจับรูดเลยนะจ๊ะ อ่า เมื่อวานนี้นะ ก็เข้า ก็จะเข้าที่ ศูนย์หนึ่งนะคะ ศูนย์หนึ่ง อ่า เด้งบนล่างเลยนะ ถ้าใครตัวรูดเมื่อวานนะคะ อ่า เข้าที่ปกติเนาะ วันนี้นะคะ เราจะได้คู่ไหนมาเป็นแนวทางไปดูกันเลยจ้า มาจ้า เรามาดูของวันที่ ยี่สิบสาม กันนะจ๊ะ อ่า ใกล้จะปลายเดือนอีกแล้วนะจ๊ะ <laughs> อ่า ของเราเป็นฮานอย พิเศษปกตินะจ๊ะ อ่า แต่ลูกของเรายังไม่หลุดนะ ทุกคนนะ หลุดแต่ตัวเจาะนะจ๊ะ ตัวกันของเราก็มาแทนตัวเจาะนะจ๊ะ ก็พิจารณาให้ดีนะจ๊ะ อ่า ใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้ง กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดแนวทางดีๆนะจ๊ะ อ่า รูดวันนี้ของเราให้ที่ รูปของเราให้ที่ เก้าและสองนะจ๊ะวันนี้ ให้เด่นที่ อ่า เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสามนะจ๊ะ ตัวรองนะคะสูตรมีเข้ามีหลุดนะจ๊ะทุกคนให้ระมัดระวังด้วยนะจ๊ะ อ่าหัวเราถ้ามันหลุดได้มันก็ต้องเข้าได้นะจ๊ะ อ่า สองหนึ่ง สองสาม หนึ่งสามอืม ตัวกันนะจ๊ะอ่ามีตัวกันให้แล้วก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะทุกคน อ่า จงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะจ๊ะ ใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ จะได้มีจะได้เป็นกำลังใจให้กันและกันจะได้มีแนวทางดีๆคิดคำนวณแนวทางดีๆมาให้ทุกคนอ่าเป็นแนวทางได้นะจ๊ะ ต่างคนต่างให้กำลังใจกันเนาะ อ่า วันนี้ตัวกันของเรานะคะจะให้ที่ อืม สามหกแปดนะจ๊ะ ให้ที่สามหกแปด อ่า ให้แค่นี้แล้วกันเนาะ ตัวที่แอดชอบนะจ๊ะวันนี้นะคะไปจะ อ่าไปหน่อยพิเศษปกติก็ได้หรือจะไปหน่อยอื่นก็ได้นะ อ่าแล้วแต่ทุกคนชอบนะจ๊ะแต่อันนี้ของเราเป็นหน่อยปกติเนาะอ่า อาจจะออกตรงหน่อยและไม่ออกตรงหน่อยนะคะให้ทุกทุกคนดูอ่าดูคลิปเก่าๆแล้วก็พิจารณาดูนะจ๊ะ วันนี้อ่า แอดชอบ เก้าหนึ่ง นะคะ แล้วก็ เก้าสองนะจ๊ะนะ ชอบสองคู่นี้นะจ๊ะ อ่าได้ใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ผ่านเนาะแล้วก็ อ่า ถ้าทุก ถ้า อ่า ถ้าถ้าทุกคน ถ้าทุกคนชอบก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะจ๊ะ อ่าวันนี้นะคะและก็ทุกๆวันถ้าใครได้โชคได้ลาภได้ทรัพย์อ่าจากแนวทางของแอดนะคะก็ อยากให้ไปทำบุญด้วยแบ่งส่วนหนึ่งไปทำบุญให้เทวดาประจำตัวแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่คอยช่วยให้เรามีโชคมีลาภนะคะก็ขอให้ทุกคนจะได้ทุกคนจะได้เฮงๆปังๆนะคะถ้าใครอยากเกี่ยวกับโชคลาภก็คือใส่บาตรเกี่ยวกับของกินก็ได้ให้ทานเกี่ยวกับของกินนะคะให้กับคนที่เขาต้องการกินกินจริงๆนะเออให้คนที่เขาต้องการจริงๆแล้วเราก็จะได้โชคได้เร็วนะคะยิ่งเขาดีใจเท่าไหร่นะคะเขาภูมิใจเขาซาบซึ้งใจเท่าไหร่เราก็ยิ่งได้บุญเร็วเท่านั้นนะอ่ามันอยู่ที่ เขาเรียกว่าบนทันตานะคะถ้าเขาได้ของกินกับเราแล้วเขาได้ กินเลยเนี่ยเขามีความสุขเนี่ยเขาก็จะเราก็จะได้โชคทันตาอ่าเช่นเดียวกันนะทุกคนนะถ้าให้พิจารณาให้ดูอ่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะจากเอสนะจ๊ะก็ ขอให้ทุกคนนะวันนี้เฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะสามตัวเราอย่าลืมตัดนะทุกคนนะถ้าใครเล่นก็อย่าลืมตัดด้วยนะอ่าถ้าเล่นตรงหน่อยนะวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะเฮงๆปังๆวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า